1, 2, 3, 4.
เมื่อมนุษย์อวกาศชื่อเอสกามิเชลยืนอยู่บนดวงจันทร์แล้วเห็นโลกทั้งใบลอยฟ่องอยู่ในอวกาศเขาเกิดจิตสำนึกใหม่แห่งความเป็นโลกเดียวกันเมื่ออยู่บนโลกเพราะรู้เห็นเป็นส่วนๆจึงเกลียดกันบ้างทะเลาะกันบ้างเข่นฆ่ากันบ้างทำลายธรรมชาติบ้างแต่เมื่ออยู่นอกโลกแล้วเห็นโลกทั้งใบจึงเกิดจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งโลกเกิดความรักอันไพศาลต่อมนุษย์ทั้งหมดและต่อธรรมชาติทั้งหมดเกิดจิตสำนึกโลกที่ผ่านเลยการยึดมั่นในตัวตน สวัสดีครับทุกๆท่านที่กำลังรับชมช่องป้างคอมสารคดี ตัวดำเหมือนอีกา แต่คอและปากเหมือนเป็ด นกชนิดนี้มีนามว่านกกาน้ำเล็ก เป็นนกน้ำขนาดเล็กที่มีขนปกคลุมลำตัวเป็นสีดำ สีขนคลุมปีกจะเป็นสีเทาเข้มถึงดำ ส่วนสีขาวจะมีนิดหน่อยครับที่บริเวณถุงใต้คาง แต่ในฤดูผสมพันธุ์ถุงใต้คางจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเข้ม ความยาวลำตัว 50-52 เซนติเมตร ตาสีแดง นกกาน้ำเล็กพบได้ตลอดปี ตามแหล่งน้ำอ่างเก็บน้ำต่างๆ ป่าชายเลน แม้แต่ตามท้องทุ่งนาก็อาจพบเห็นนกกาน้ำเล็กได้เช่นกันครับ แต่ไม่บ่อย มักพบเห็นได้ทั้งอยู่เดี่ยวๆ เพียงตัวเดียว หรือว่าอยู่รวมกลุ่ม และก็อยู่รวมกลุ่มกับ นกชนิดอื่น เช่นพวกนกยางต่างๆนะครับ ก็พบเห็นได้เช่นกัน ชอบว่ายน้ำหาอาหาร แล้วก็ดำน้ำลงไปจับปลากบเขียดกุ้ง และก็แมลงน้ำต่างๆครับ เมื่อเจ้านกกาน้ำเล็กหากินจนอิ่มแล้ว มักจะขึ้นมาเกาะที่ตอไม้ในแหล่งน้ำหรือไม่ก็ที่กิ่งไม้ต้นไม้ใกล้แหล่งน้ำนั่นเอง เพื่อจะกางปีกผึ่งแดด แล้วก็ไสขนทำความสะอาดจัดระเบียบขน ขณะที่มันเกาะอยู่บนต้นไม้นั้นมักสั่นถุงใต้คางตลอดเวลา ช่วงฤดูผสมพันธุ์ เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนตุลาคม โดยจะเริ่มจับคู่ผสมพันธุ์โดยทำรังเป็นกลุ่มตามต้นไม้ รังจะเป็นแบบง่ายๆนะครับ สร้างรังขึ้นมาแบบหยาบๆ มีไข่ราวๆประมาณสัก 3-5 ฟองต่อรัง การฟักไข่ ทั้งพ่อนกและแม่นกจะช่วยกันฟัก ระยะเวลาการฟักไข่จะใช้เวลาประมาณ 22-26 วัน การเลี้ยงดูลูกนกนั้นทั้งพ่อนกและก็แม่นกนะครับจะช่วยกันเลี้ยงดู ซึ่งจะใช้เวลาราวๆสัก 5 สัปดาห์นะครับ ลูกนกจึงจะสามารถบินได้ นกกาน้ำเล็กมีสถานภาพเป็นนกประจำถิ่น พบบ่อย มีปริมาณปานกลาง บางพื้นที่ก็อาจจะมากนะครับ บางพื้นที่ก็น้อย พบได้ทุกภาคของประเทศไทยนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคตะวันตกจะพบได้น้อยนะครับ นกกาน้ำเล็กเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ปัจจุบันจะเป็นพุทธศักราช 2562 นะครับ อันเดิมจะเป็น 2535 ห้ามล่านะครับ ห้ามค้า ห้ามขาย ห้ามทำลายรังของนกกาน้ำเล็ก นกทุกชนิดล้วนมีประโยชน์ต่อธรรมชาติ สร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศ ด้วยเหตุและปัจจัยที่เกื้อกูลต่อกันและกัน เพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ โปรดให้ความรัก ความเมตตา และก็ช่วยกันรักษาธรรมชาติให้อุดมสมบูรณ์ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ไม่ทิ้งขยะลงในที่สาธารณะ ลงในแหล่งน้ำลำคลองข้างถนนต่างๆ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีล สติ สมาธิปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีความสุขทุกลมหายใจ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ
แต่มันสูงเลยเนี่ยมันจังซั่นน่ะอันนั้นน่ะที่มันสูงเลย ตัวใหญ่อยู่